สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านหลังนี้
ต้อนรับเข้าสู่รายการ
To be number one สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนิสาชัยมงคลค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแพรวพันธ์เชื่อมศรีจันทร์ค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนินรายการในครั้งนี้นะคะสำหรับรายการของเรานะคะ บ้านหลังนี้ To be number one เป็นรายการน้องใหม่ล่าสุดนะคะ ซึ่งจัดตั้งขึ้นจากชมรม To be number one โรงเรียนอุตรดิตถ์ค่ะ ซึ่งนำคำขวัญที่ว่า
To be number one Happy Family ครอบครัว To be number one บนพื้นฐานความสุขที่ยั่งยืน
คือจะแปลออกมาว่าบ้านหลังนี้นะคะ ซึ่งมีแต่ความอบอุ่น ซึ่งถ้าใครมาอยู่แล้วนั้นนะคะ ก็จะเกิดความสุขและความอิ่มเอมใจนะคะสำหรับชมรม To be number one ของเรานะคะ ได้จัดตั้งรายการนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าอยากจะเสนอความสามารถความกล้าแสดงออกของนักเรียนหรือนักศึกษาในจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เพื่อให้ทุกคนนะคะได้รับทราบและนำมาเผยแพร่ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะพาไปพบกับการรับน้องของโรงเรียนอุตรดิตถ์ของเราค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเราตามเข้าไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สำหรับความรู้สึกในการจัดกิจกรรมปรับสภาพนักเรียนใหม่นะครับ ซึ่งรับผิดชอบมาปีนี้เป็นปีที่สี่แล้ว ก็มีความรู้สึกว่า ถ้าเราตั้งใจทำด้วยกายและจิต กิจกรรมก็จะประสบความสำเร็จ จุดประสงค์ในการทำกิจกรรมก็คือ สร้างความรักความสามัคคีให้กับพวกเราชาวน้ำเงินชมพู ถ้าพวกเราไม่รักกันใครจะรักเรา ถ้าพวกเราไม่ดูแลสถาบันใครจะมาดูแล กิจกรรมปรับสภาพชื่อว่าปรับคือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เหมาะสมกับสภาพของโรงเรียนอุตรดิตถ์นะครับ และทุกๆกิจกรรมหากเกิดความผิดพลาดก็ขอรับผิดชอบไว้แต่เพียงผู้เดียว แต่ยกคุณงามความดีให้กับพี่เลี้ยงและทีมงานทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ
พี่จูพี่จูมาแจก
ครับสำหรับฐานที่หนึ่งนะครับมีชื่อว่า
ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะครับ
ก่อนที่น้องจะเข้ามาในฐานนี้ครับพี่ก็จะให้ไปไหว้คุณครูประชุมสรุติสุดก่อนนะครับสำหรับเด็กผู้ชายเราก็จะให้หมอบคานโดยที่
ให้พรมน้ำน้องๆครับเผื่อน้องๆร้อนนะครับ
อ่าแล้วก็คานเข้ามาครับมาลอด
คานเข้ามาครับ
มาลอดนี่
มารอดนี่ครับสายลุงที่อย่างที่เห็นเลยครับโอเค
แล้วก็พรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล
ครับ
ในฐานเป็นยังไง
ในฐานนะครับเราจะสอนให้น้องๆร้องเพลง To be Number One นะครับที่นิพนธ์โดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะครับกิจกรรมในฐานนะครับเราจะมุ่งเน้นให้น้องๆนะครับปฏิบัติตามคำขวัญที่ว่าเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดนะครับของชมรม To be Number One ครับ
สำหรับวัตถุประสงค์ เป็นไง วัตถุประสงค์
วัตถุประสงค์นะครับเพื่อให้น้องๆมีความสามัคคีกันนะครับสังเกตได้จากมัดข้อมือน้องๆนะครับเพื่อให้น้องๆทำงานร่วมกันใช่เป็นคู่
อ่า ต้องไปเป็นคู่อ่า ห้ามหลุด
ทำงานให้สามัคคีครับห้ามห้ามหลุดครับถ้าหลุดโดนทำโทษครับ
อ่า โอเคครับ
โอเค
สวัสดีครับ ผมนายเอกมูลนินสอน ความรู้สึกที่ได้มาจากฐานนี้คือ ได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกเพลงเรื่องทำนอง แล้วก็ได้รู้ชื่อฐานที่มีชื่อว่าฐาน ที่ออกเสียงยังไงก็ไม่รู้ ครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายนันมูดีนะครับก็ความรู้สึกที่ได้จากฐานนี้ก็เป็น ความสนุกสนานแล้วก็แบบว่าคำว่า ก็เรียนรู้เพลงของประจำโรงเรียนนะครับแล้วก็การออกเสียงของภาษาไทยเช่นชื่อฐานนะครับก็คือมันออกยากมากเลย
สวัสดีครับผมนายสรวิชญ์ แสงภูพาสครับ
นายนิทรครับ ก็วันนี้ได้มาเล่นฐานรับน้องม สี่ ผมซื้อม สี่ ก็ได้เข้ามาที่เขาสอนร้องเพลงสอนอะไรครับพี่สตาฟก็คอยดูแลกิจกรรมอะไร
ก็รู้สึกสนุกครับร้องเพลง มันดีครับแล้วก็พี่เขาดูแลกันอย่างดีครับ ก็มีเปิดฐาน ต้องรอดซุ้มก็สนุกครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานที่สามนะคะ
ฐานรักไม่เว้นวรรครักไม่เว้นวันนะครับ นะผมชื่อด้วงนะครับ
ผมชื่อกอมนะคะ
แล้วก็ฐานของเราทางก่อนเข้ามาเราจะมีเราจะมีฐานเป็นซุ้มให้มุดเข้ามาครับแล้วในแล้วทางที่ลอดมาก็จะมีอุปสรรคต่างๆครับ
ซึ่งในฐานของเรานะคะก็จะสื่อถึงว่าการที่เรามัดมือไปด้วยกันนะคะจะพาเพื่อนผ่านอุปสรรคซึ่งซึ่งสร้างความสัมพันธ์แน่นแฟ้นให้ระหว่างเพื่อนต่อเพื่อนใหม่นะครับ
แล้วก็เวลาน้องเข้ามาเราก็จะจัดน้องให้นั่งเป็นวงกลมนะครับแล้วก็จะสอนน้องร้องเพลงธงเพลงประจำโรงเรียนเรานะครับ
แล้วก็จะให้น้องร้องพร้อมกันนะคะเพื่อสร้างความสามัคคีนะครับ
แล้วก็ส่วนน้องก็ให้ความร่วมมือดีมากเลยนะครับ
ใช่ครับปีนี้น่ารักมากครับคุยง่ายมาก
เอาละค่ะตอนนี้เราได้อยู่ในฐานที่สี่แล้วนะคะฐานมีชื่อว่าปิดตาหาคู่ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้เราก็ได้อยู่กับเจ้าของฐานแล้วนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะแล้วฐานนี้มีอะไรบ้างคะ
ฐานนี้เราแบ่งเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกคือจะปล่อยให้เด็กเข้าไปโดยปิดตาแยกคู่ออกจากกันนะครับแล้วให้ไปหาด้านในซุ้มของเราที่จัดเตรียมไว้ส่วนด้านนอกนี่เรากลัวจะเบื่อกันเราก็เลยมีการจัดให้มีการล้วงไหปิดตาล้วงไหเพื่อความตื่นเต้นของเด็กที่เหลือครับ
มันดีจริง
ๆมีรสชาติแบบออกรสตั้งแต่ข้างนอกถึงข้างในเลยนะคะฐานนี้ก็เป็นอีกฐานนึงนะคะที่ น่าเล่นมากๆเลยแล้วเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของน้องที่ได้มาเข้าฐานกันดีกว่านะคะว่าจะสนุกแค่ไหนค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวอุบลรัตน์เขียวใสค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อดีแก้วเพชรสุวรรณค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็ได้เล่นฐานที่สี่นะคะเราก็รู้สึกประทับใจค่ะเพราะว่าพี่ๆสตาฟก็ใจดีค่ะแล้วเราก็ต้องการหาคำตอบในไหว่ามีอะไรบ้างมันทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นค่ะ
สนุกเหมือนกันนะคะ พี่ๆจัดได้สนุกมาก
ให้รักษาไว้นะครับความเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรี นี่น้องม สี่พี่ม ห้าพี่ม หกนะครับ เรารวมกันเป็นหนึ่งเดียวคือน้ำเงินชมพู อต เป็นผู้ที่ มีความรักความศรัทธานะครับ เหมือนมีพ่อมีแม่คนเดียวกัน เราเชิดชู สถิตอยู่ ช่วยกันร้องดังๆลูก ขอบคุณทุกคนครับปรบมือให้กับตัวเองครับ
คนละพ่อคนละแม่ คนละห้องคนละชั้น คนละเพศคนละวัย ไหลเลยมาอย่างนี้ ปองดองน้องพี่
ก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการของเราแล้วนะคะ และในวันนี้นะคะดิฉันต้องขอแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับ ศูนย์เพื่อนใจ To be number one โรงเรียนอุตรดิตถ์ของเราค่ะสำหรับศูนย์เพื่อนใจของเรานะคะ ก็จะเป็นการให้คำแนะนำกับเด็กๆนะคะ ที่มีปัญหาในทุกๆเรื่องเลยค่ะ และรายการของเรานะคะ มีด้วยกัน สี่ ช่วงใช่ไหมคะพี่สร้อยมีช่วงอะไรบ้างคะ
ค่ะ มีช่วงที่หนึ่งปรับทุกข์ค่ะ ช่วงที่สองสร้างสุขและช่วงที่สามแก้ปัญหาและช่วงที่สี่พัฒนา อี คิว ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ติดตามรายการของเราไปทุกๆตอนเลยนะคะ
ที่นี่คือสังคมอุดมปัญญา แหล่งศึกษาสง่างามและสดใส นำ อี คิว พัฒนาด้านจิตใจ สร้างสุขให้ ก้าวไกลสู่สากล